สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มีโปรล้างตู้นะคะ มาแบ่งปันเนาะ ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาท ไม่เกิน 80 บาทนะคะ วันนี้ 50 60 70 80 นะคะ ราคานี้ปูขอเป็นขั้นต่ำ4ต้นขึ้นไปนะคะ ค่าจัดส่งแบบโอนเหมาเหมา50 บาท แบบเก็บปลายทางเหมาเหมา70 บาทนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 9 ตุลานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้เนาะวันอังคารที่ 10 ตุลานะคะ ปูขอสงวนสิทธิ์ในการเลือกต้นนะคะ นี่นะคะ เรามาดูต้นที่1กันเนาะ ต้นที่1จะเป็นนายเมืองนะคะ นายเมืองก็ไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ นายเมืองเนาะ ใครที่ไม่ทันคลิปที่แล้วเนาะ นายเมืองวันนี้มีมาแบ่งปันแล้วนะคะ นายเมืองนะคะ ไซส์ก็จะคละกันไปนะคะ นี่นะคะ นายเมือง50 บาท นี่นะคะ ต้นต่อไปก็จะเป็น ปวงชนแผงนะคะ แผงแดงเนาะนี่นะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้50 บาทเหมือนกันนะคะ ปวงชนแผงนะคะ50 บาท ต้นต่อไปก็จะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ ปูให้ที่50 บาทเหมือนกันนะคะ วันนี้ ด่างทุกใบนะคะ ด่างก็แบบนี้เนาะนี่นะคะ เทวกรรมรังรักนะคะ50 บาทนี่นะคะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น ศรีสะเกษนะคะ จังหวัดศรีสะเกษก็50 บาทนะคะ นี่ไซส์ก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะศรีสะเกษนะคะ นี่นะคะศรีสะเกษ ต้นต่อไปจะเป็น จอมทัพนะคะ จอมทัพ จะมี2ต้นในกระถางนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปไม้กระถางสีทั้งหมดเนาะ จอมทัพมี2ต้นในกระถางนะคะ50 บาทนะคะ นี่นะคะไซส์ก็จะ ค้าๆกันไปนะคะ นี่ นะคะ50 บาทมี2ต้นเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ จอมทัพเนาะ50 บาทนะคะ นี่นะคะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปก็จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์นะคะ50 บาทเหมือนกันนะคะ ไม้ใบกลมแดงๆเนาะยิ่งโตก็จะยิ่งแดงนะคะ นี่นะคะ จอมไม่ใช่ เรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ก็50 บาทนะคะ นี่นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นนารีบูรพานะคะ นี่ป้ายสวยๆแบบนี้เลย ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ50 บาทเหมือนกันนะคะ นารีบูรพานะคะ นี่นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นหาดเจ้าหลาวนะคะ ก็จะ มี2ต้นบ้าง3ต้นบ้างนะคะ ในกระถางเนาะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ50 บาทนะคะ หาดเจ้าหลาวเนาะ นี่นะคะ หาดเจ้าหลาวเป็นฟอร์มกอ50 บาทเหมือนกันนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น มีหนึ่งต้นนะคะหนองบัวลำพูนี่คือนี่นะคะ ไซส์โตมากเอาไปอัพขึ้น8ขึ้น10ได้เลยปูให้ที่80บาทเนาะนี่นะคะคุ้มมากนะคะ80บาทนะคะหนองบัวลำพูนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปนะคะ นี่นะคะ ป้ายสวยๆป้ายลึกๆไซส์ก็ประมาณนี้นะคะชมพูทวีปปูให้ที่60บาทนะคะไซส์ก็จะค้ากันไปเนาะ นี่นะคะ ชมพูทวีปนะคะ นี่นะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย60บาทนะคะชมพูทวีป ต้นต่อไปจะเป็นชายชนนะคะชายชนก็ป้ายสวยๆดูหลอดใหม่นะคะ ชายชนปุกก็ให้60บาทนะคะนี่นะคะ ก็คือแดงสวยแน่นอนนะคะนี่นะคะ ดูหลอดใหม่ชายชนนะคะ60บาทเนาะนี่ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปก็จะเป็นทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์50บาทนะคะนี่นะคะ ใบใหม่ๆหลังๆมาคือ หน้าเริ่มกัดแล้วนะคะทศกัณฐ์นะคะไซส์ประมาณนี้เนาะ50บาทนะคะทศกัณฐ์ แล้วก็ต้นต่อไปจะเป็น จังหวัดขอนแก่นนะคะจังหวัดขอนแก่นไซส์ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ให้ที่70บาทแล้วกันนะคะขอนแก่นเนาะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ70บาทนะคะนี่นะคะ นี่ ส่วนต้นต่อไปตัวนี้ก็เป็นไม้เก่านะคะ หายากเหมือนกันเนาะวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะนี่นะคะ วิษณุกรรมประสิทธิ์ปูให้ที่80บาทนะคะ นี่ไซส์ก็ประมาณนี้เลยนะคะวิษณุนะคะวิษณุกรรมประสิทธิ์เนาะ80บาท ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็นหนุมานอมพับพานะคะหนุมานอมพับพาเนาะ50บาทนะคะ อมพับพา50บาทนี่นะคะ ไซส์โตแล้วคือสามารถอัพเปลี่ยนกระถางได้เลยเนาะต้นต่อไปจะเป็น แป๊บนึงเนาะเอาออกให้ จะเป็นลืมชื่อนะคะลืมชื่อดูต้นแม่ได้เลยเนาะต้นนี้ใบแข็งก้านแข็งนะคะ50บาทเนาะ นี่นะคะลืมชื่อนะคะ เขามีชื่อแหละแต่ว่าปูลืมเนาะปูก็จะใส่ป้ายไปว่าลืมชื่อนะคะ50บาท ต้นต่อไปจะเป็นคุณหญิงต้องตาเตือนใจนะคะ หนึ่งกระถางก็จะมี2ต้นนะคะมี2ต้นในกระถางเนาะต้นโตหน้าเขาก็จะเริ่มมาแล้วนะคะ50บาทนะคะ50บาทนะคะ ปูมีมาแบ่งแค่2กระถางนะคะคุณหญิงต้องตาเตือนใจเนาะ50บาทนะคะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ มีมาแบ่งแค่2เนาะใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปก็จะเป็นหงดารุณนะคะหงดารุณ วันนี้มีมาแบ่งนะคะกระถางสีเนาะ80 บาทนะคะไซส์ก็จะประมาณนี้นะคะมี3ใบ4ใบนะคะนี่เนาะขายดีมากๆนะคะวันนี้มีจำนวนมาแบ่งแล้วนะคะ80 บาทนะคะ นี่นะคะหงดารุณนะคะ80 บาทโตมาคือสวยมากนะคะ ดูแม่ได้เลยเนาะ นี่นะคะ หงดารุณ80 บาท ต้นต่อไปจะเป็นมหาพลนะคะมหาพล50 บาทนะคะเป็นบอนเก่าเนาะมหาพลนะคะ50 บาท ต้นต่อไปจะเป็น อุดรธานีนะคะอุดรธานีไซส์นี้ แนะนำขึ้น10ขึ้น12ได้เลยนะคะต้นแบบว่าโตมากเนาะ ปูให้ที่60 บาทนะคะอุดรธานีนะคะ ใครอยู่อุดรนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น รวยไม่เลิกนะคะรวยไม่เลิกไซส์ก็ประมาณนี้เลยนะคะปูให้ที่50 บาทเหมือนกันนะคะ รวยไม่เลิกเนาะนี่นะคะ50 บาท ต้นต่อไปจะเป็น บันดาลทรัพย์นะคะบันดาลทรัพย์ปูก็ให้ที่50 บาทนะคะบันดาลทรัพย์เนาะ นี่นะคะไซส์ก็ประมาณนี้เลยบันดาลทรัพย์นะคะ50 บาท สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ